แต่ว่าบวกกันแล้วครับเลนกลางเจ้านี้ลัมเบอร์โดนลุมตบ พยายามเปิด ulti ไปช่วยในส่วนของคิกซี่ครับผมแต่ยังสู้ไม่ไหวยีน่ากระโดดเข้ามาแต่เอเลนดอร์เผลอเข้าไปโดนแช่แข็งจังหวะนี้กดมาเอาฟอนมายังรอดเราชีวิตอยู่แต่ว่าคาเฟนี่ยิงปิดไปจังหวะสุดท้าย double kill ไป
โอ้มาตีฟิงเกอร์มาจังหวะอย่างนี้นะอิสเม่หรือไงว่าอิสเลนอยู่กลางมาพิวขึ้นมาจะพ้นแต่ไม่พ้นหน้ากดแช่แข็งจังหวะเออจะได้กดขึ้นไปกันนะกดมากดกลับไปกดสโลฟิงเกอร์ skill หมดไปแล้วตัดสินใจเข้าถึงไม่มีแทงแต่คุณจ่าย skill ไปหมดแล้วเหมือนตัวฟรีตัวหนึ่งยังไงครับอืมจอมมี่ไม่โดนดึงฮะรอดไปครับผมอู้แต่ว่าอ้าวจอมมี่โอ้ my god
To ban.
สวัสดีครับ ผมจอร์จจากช่อง George Studio วันนี้นะฮะ เป็นการแข่งขันรอบ สิบหก ทีมนะครับผม รายการ ROV Creator นะครับผม ก็เป็นทีมเอ่อทีมฝั่งสีน้ำเงินนะครับผมมาด้วยทีมที่โชว์ขิงไปเมื่อวานนะฮะ BQ Esport ปะทะกับในส่วนของสีแดงครับผม ทีม SnakeGreen งูเขียว เสียวจุงเบยนะ <laughs> ก็เอ่อเอ่อเดี๋ยวก่อนอื่นนะครับผมก่อนจะพูดเรื่องฮีโร่เนาะระหว่างรอผมก็อาจจะแบบพูดบ่นในคลิปนี้ไปเนาะเรื่องอ่ะความ creator ผมอย่างที่ผมบอกไปเนาะถ้าติดตามที่เพจผมลงเพจในคลิปตลอดแล้วผมจะบอกไว้ว่า
To ban.
จะบอกไว้ว่ามันไม่ใช่ข้อบังคับนะมันเป็นเกณฑ์การให้คะแนนพิเศษคือจะเล่นก็ได้บางคนบอกเล่นความ creator แล้วผมก็เสียเปรียบอีกทีมนี่พี่ผมเล่นแปลกอะไรเงี้ยคือผมกำหนดไว้ชัดเจนนะว่าเกณฑ์การให้คะแนนความ create เนี่ยคือมันต้องใช้ได้จริงด้วยนะครับผมเออคือบางทีเอามาเล่นอะไรแปลกๆแต่มันใช้ไม่ได้จริงอย่างนั้นมันก็ไม่ได้คะแนนแล้วก็อาจจะแพ้เขาได้นะฮะ
Team's turn to ban.
ซึ่ง ซึ่งอยากรู้ว่าเอ้ยแล้วมันเป็นยังไงที่เล่นเล่นแล้วได้คะแนนเนี่ยไม่ไม่ได้เล่นคะแนนเล่นแล้วมันใช้งานได้จริงก็หัดไปดูนะฮะช่อง George Studio ก็ทำคลิปไว้นะฮะโรมมิ่งที่มันใช้งานได้จริงเนี่ยลองจัดของดูแล้วลองไปเล่นดูนะฮะแบบไม่ใช่แบบไม่เคยซ้อมอะไรมาก่อนแล้วแบบมา create คืออย่างที่ผมบอกไปมันต้องใช้งานได้จริงแล้วแบบไอ้นี่ด้วยมันมีเกณฑ์ข้อนี้อยู่แล้วบางคนใช้งานไม่ได้จริงแล้วก็มาบอกคือลองไปอ่านกฎก่อนนะฮะถ้าเกิดใช้งานได้จริงมันไม่น่าจะมีปัญหานะครับผมนะฮะเออแล้วก็อย่างที่บอกไม่ได้บังคับไม่เล่นก็ไม่ว่าบางคนกลัวตกรอบคุณก็ไอ้นี่ก่อนได้แต่ครั้งหน้าเนี่ยจัดอีกเนี่ยอาจจะแบบจะลดเงินรางวัลที่หนึ่งนะฮะอาจจะลดเงินรางวัลอันคนที่ได้ที่หนึ่งแล้วเพิ่มเงินรางวัลให้ความ create ตั้งแต่รอบรอบท้ายๆเออกฎอาจจะระบุชัดเจนมากขึ้นนะฮะผมก็อาอาจอาจถ้าทำให้ใครไม่เข้าใจไงเดี๋ยวขออภัยไว้ด้วยนะที่นี้แล้วก็โอเคเนาะก็ประมาณนี้
Red team's turn
ก็มาอ่ะเข้าเกมกันนะผมมาในส่วนของทีมเอ่อสายขิงมากเลยผมมองว่าจริงๆผมแบบเชียร์ทีมน้องพักที่เจอกับ BQ Esport เมื่อวานทีมน้องพักเจอแบบอัดเป็นขี้อะไรนะครับผมนะฮะเออคือการ draft ก็ดูแล้วทรงเซียนเกินนะฮะเออทรงแบบโปรเลยนะฮะในส่วนของทีม BQ Esport นะผมแบนมาสองตัวเป็น offlane คิงคิงเลยอย่างลิกอ่าโอเมนหนึ่งตัวโอเมนอีกตัวปลาดอกอะอะไรวะไอไอตัวปลาดอกนึกชื่อไม่ออกมันติดอยู่ที่ปากเนี่ยคลายออกมาฟอเรนติโนเออปลาดอกอย่างขิงแล้วก็โอเมนแบนไปสามตัวแล้วคือที่แปลกคือ การ draft เนี่ยผมจะสอนดูนะเขาฉลาดมากครับเขาแบนตัว offlane ที่จำเป็นไปแล้วเลือกตัว offlane ที่เหลืออยู่มา ก็คือในส่วนของลิกเตอร์ ซึ่งผมมองว่าตอนนี้ off offlane โหดๆอีกตัวหนึ่งคือยี น่ายังหลุดอยู่
Blue team's turn to pick.
นะแต่ก็คือเป็นการตัดตัวได้โหดมากนะฮะแต่ว่าในฝั่งมามาฝั่งดูกรีนสเน็กเนี่ยยังไม่เลือกอ่าเลือกยีน่ามาแล้วเออใช่เลือกยีน่ามาพอดีนี่ก็ถือว่าฉลาดเหมือนกันยังเหลือยีน่าตัวยอดฮิตอยู่ก็เลยเลือกที่จะหยิบมานะครับผมแล้วก็ <laughs> อยากเตะคนยังไงนะ <laughs> โซดามันกวนผมนะเวลาผมทำไมทำมือมันเลียนแบบมันล้อเลียนนะครับน้องๆ <laughs> แล้วก็ในส่วนของแบนนะแบนเป็นในส่วน support อ่าเรียกว่าตัวเปิดโปรโกงเงินนะอย่างตีมี่ไปแล้วก็แบนลัดรู้ว่าอีกฝั่งหนึ่งลัดโหดเฮ้ยอ๋อผมปล่อยคลิปเข้าไปเออเขาอาจจะแบนลัดแล้วคือผมชมไปด้วยว่าเล่นลัดโหดนะคนที่ชื่อลัดจบทุกงานนะเล่นโหดนะแล้วก็เลยอาจโดนแบนไปผมมองว่าเป็นการแบนที่ฉลาดตัดขาคู่ต่อสู้ก็คือถ้าเราคิดว่าเขาเก่งแล้วเราสู้ไม่ไหวแบนไปเลยเพื่อความไม่ประมาทตัดคือมองว่ากินสเน็กก็ใช้งานได้ดีนะ <laughs> เดี๋ยวกูจะเอา มือมาพากกับกูนะ
Red team's turn to pick.
โซดา <laughs> มันกวนผมนะทุกคนนะครับเอออ่ะเริ่มมาเป็นลัมเบอร์นะครับผมเป็นเอ่อ support เปิด support มาเห็นซิปวันนี้เจอกันนะว่าก่อนหน้านี้คู่สองทุ่มเพิ่งพากไปนะก็เอาซิปกับลัมเบอร์มาเป็นเอ่อ support ทั้งคู่นะสองตัวนี้จะเน้น cover โหดนะฮะไม่อาจจะวิ่งทำเกมไม่โหดนะแต่ว่าจะเป็นตัว safe ป้องกันจะได้เห็นเกมเดือดๆวันนี้น้องๆนะดับตัวแบบว่าป้องกันมากันอย่างนี้นะฮะเลือก carry มาครับผมในส่วนของ BQ Esport นะฮะเป็นคาเฟนี่นะฮะหาฝั่งนี้ครับผมตัวอะไรฮะเขาเปิด carry แล้วเขาเปิด off แบบเปิดฮีโร่แบบคล้ายกันมากเลยอ่ะโอ้โหแบบผมยังมองว่าคือแบบมองว่า basic อ่ะเออคือแบบมันไม่ได้มีอะไรคือเห็นในทั่วไปอยู่ในการแข่งขันรายการใหญ่ๆนะฮะผมก็มาดูครับผมว่าจะเปิดตรงไหนส่วนตัวผมนะผมมองว่าผมจะเป็นคนที่ชอบเปิด
Red team's turn to ban.
เปิดโรมมิ่งที่หลังสุดเพราะว่าโรมมิ่งเป็นตำแหน่งสำหรับผมผมเล่นเป็น roam ผมไม่ค่อยยืน sup นะผมจะวิ่งไล่ฆ่านะฮะกระหายเลือดนะครับผมเออผมจะเปิดตัว roam เป็นตัวท้ายๆเพราะว่าผมมองว่ามันปะทะได้ทุกตำแหน่งเป็นตัวที่ต้องปะทะบ่อยสุดนะฮะถ้าผมเล่นนะผมแบบอย่างที่บอกไม่ไม่เน้น safe เน้นเอามันนะครับผมจะเปิด mage หรือเปล่าครับไม่เปิด carry เปิด mage นะครับผมเปิด mage ไปฮะในส่วนของเอ่อ Snake Green งูเขียวของเรานะฮะ <laughs> อันนั้นงูดำโซดาไม่ต้องก้มดู <laughs> นะครับผมนะฮะแบนตัวไหนครับผม Snake Green
Blue team's turn to ban.
แบน mage ครับผมเพราะในส่วนของยูเซบอร์ดยังไม่ได้เปิด mage แบนซาต้านะ mage ยอดฮิตในช่วงนี้ไปนะฮะเหมือนเดิม combo ชุดเดียวเป็นลมนะถ้าตัวบางเนินตัวแท้งก็เป็นลมได้นะถ้าเกิดแบบของของนำมากนะฮะมากสัก ชิ้นสองชิ้นอย่างเงี้ย
Red team's turn to ban.
นะฮะฝั่งนี้แบน carry ไปครับอีกฝั่งยังไม่เปิด carry โอ้ยอยากหลับอ่ะทุกคนมัน basic แบนเกินอ่ะเออนะฮะใครก็แบนกันนะอย่างเงี้ยเออแต่ก็ได้ไม่ผิดนะผมแค่กวนกวนกวนโอ้ยเล่นนะเออไม่ผิดไม่ผิดกฎอะไรนะก็ ยังไงครับแบน ลิ อ๋อแบนเพนฮะ
Blue team's turn to ban.
ใช่เพนก็เป็นอีกตัวที่ผมมองว่ายังแรงอยู่แรงเวอร์นะครับผมผมแบบไปลองเล่นครั้งเดียวคือแบบติดใจแหละคือแบบแรงมากนะเป็น mage ที่แรงมาก ก็อีกฝ่ายยังไม่ตัด mage ตัดได้ดีครับผมถ้ามองในเชิงกลยุทธ์ผมมองว่าชิงไหวชิงพริบกันอยู่สองทีมนี้นะ นี่ก็เหมือนกันครับ ไม่เปิด carry ก็ตัด carry ฮะเป็นผมที่ผมโชว์ขิงเลยนะ แบบ แบนแบนตัว
Red team's turn to pick.
sup สี่เลยเขา pick sup มาแล้วผมจะแบน sup สี่เลยนะฮะเออผมเป็นการต่อให้จิตวิทยาผมขิงพอไม่กลัวครับน้องๆ <laughs> แล้วผมเออนะฮะอันนี้ไม่ว่านะคือการแบนที่ดีเหมือนคนปกติก็แบนกันอย่างนี้แหละครับผมแบนอย่างผมก็จะแบนแบบคนบ้านะ <laughs> อ่ายังไงครับ pick ตัวที่สี่ครับผมสำหรับทีม SnakeGreen ยังขาดอ่าในส่วนของ carry นะฮะก็ยังเหลือในส่วนของโจ๊กเกอร์โอ้เหลือหลายตัว carry ให้ผมพูดเลยนะฮะฝั่งนู้นกลัว carry ที่เป็น ดี พี เอส นะเขาแบน carry ดี พี เอส ไปหมดเลยถ้าเป็น carry ดี พี เอส ที่ผมมองเห็นก็ยังมีกระต่ายหลุดอยู่สลิมนะฮะมีสลิมมีตัวอะไรเป็น ดี พี เอส อันนี้ผมพูดเฉพาะที่ ดี พี เอส นะตัวโป๊กยังเหลือไวโอเหลือโจ๊กเหลือเยอะนะครับผมนะนะครับผมกลัวแต่เขาเลือกที่จะเป็น ดี พี เอส แต่ฝั่งนี้ยังไม่หยิบครับอ๋อโอเมนใช่โอเมนเป็นตัวที่ ดี พี เอส โหดมาก อ๋อลาวิล
Blue team's turn to pick.
แต่โอเมนไม่โอเมนเมื่อกี้มอเลนเออมอเลนไม่ได้เห็นนานแล้วแต่เลือกมาเป็นลาวิลนะครับลาวิลเดี๋ยวผมขอเอาหน้าผมออกจากตรงนี้ก่อนนะเออจะได้เห็นการ pick draft แล้วผมก็ลืมมาออกแบบเมื่อวานอีกนะฮะ ยังไงฮะ อ่า เปิดลาวิลมาแล้วเปิด carry ฮะแบน carry ไปก็ยังเหลือ carry อยู่ดีผมมองว่าการแบนสี่ตัวมันก็ไม่ได้ปิดทั้งหมดมันยังเหลือตัวเล่นแต่ก็ถ้าเกิดเราไม่ชอบตัวจริงๆก็แบนไปอย่างนั้นแหละถูกแล้วนะฮะ เล็งไว้ที่คิกแนกแล้วก็ดีเลกยังไงฮะ เปิด mage ตัวสุดท้าย ยังฮะยังเล่นลิ้นอยู่ฮะ เอลเซียนเหรอ พิเลน่าก็ได้ลีน่าก็โหดอยู่นะฮะ เอลเซียนเหรอฮะเอลเซียนได้หรือเปล่าได้อยู่นะ โหดนะผมว่า เลือกเป็นเดล เชียนแล้วก็คริก
Red team's turn to pick.
เน็กนะครับผม ในส่วนของเอ่อ line up ครบแล้วนะฮะยังเท่าที่มองตอนนี้ความ create ยังไม่มีนะ สำหรับในส่วนของทีมเอ่อเขาเรียกว่าทีมอะไรนะทีม เอ่อ BQ Esport นะครับผมแต่มาในเอ่อหมอกล้องมันสลับข้างกันนะทุกคนอาจจะงงกับผมนะ เอ่อในส่วนของเอ่อ SnakeGreen นะครับผมก็น่าจะเหลือตัว ป่ายังไม่เปิดตัวป่านะฮะหรือว่าอาจจะมีอะไรพลิกแพลงหรือเปล่า นะฮะจะมีความ create ไหมหรือว่าจะเอาชนะไปก่อนค่อยไป create ในรอบแปดทีมก็แล้วแต่สะดวกนะฮะไม่มีการบังคับนะเพราะผมไม่ค่อยชอบบังคับใครนะฮะไม่พอใจก็ไล่ออกเลยนะครับผม <laughs> ยังไงฮะ ยังไงอะ ติ๊กตอกสิบวิสุดท้ายครับ ยังไม่เอ่อเผยให้เห็นนะ เอเลนดอร์ เลือกเป็นเอเลนดอร์ป่าครับผม ก็ผมมองว่า carry สองหัวเกมก็จะพลัง แต่ต้องดูว่าการเข้าทำปิด damage ของ carry มากพอหรือเปล่า ถ้าปิดไม่พอ คุณอาจจะโดนคิกแนกลงโทษเสมอฮะ มาดูในส่วนของ skill เอ โอ อี ครับผม ในส่วนของทีม เดี๋ยวผมขออันนี้ไว้ก่อนนะ เดี๋ยวมันจะผมจะลืม ในส่วนของทีม BQ Esport ก็ skill เอ โอ อี ไม่มีมาก เน้น Mobility เหมือนเดิม แต่จะมีตรงตัว mage Mobility อาจจะต่ำลง ได้ได้ skill เอ โอ อี จากเดลเซียนเนี่ยนะครับผม ส่วนในส่วนของทีมเอ่อสเนกกี้นะ ก็ skill เอ โอ อี มีทั้งลัมเบอร์ยีน่าก็ได้ skill เอ โอ อี ค่อนข้างดีนะ ผมมองตอนนี้นะฮะ เออตัวไล่เก็บอาจจะไม่เยอะแต่ว่าเอเรดอร์มันก็พิ้วอยู่แล้วนะครับผมนะก็
Ten seconds remaining.
ถ้าถามว่าผมชอบใคร draft มากกว่ากัน ส่วนตัวผมให้สเนกินนะครับผมก็ แต่ว่าอย่างที่บอกไปถ้าเราเห็นฝีมือของ BQ Esport ไปแล้วเมื่อวาน คือเขาเลือกเล่นในจุดที่เขาได้เปรียบนะอย่างที่บอกไปมันมีข้อดีข้อเสียครับฮีโร่ในการ pick pan เราต้องดึงจุดดีของฮีโร่ที่เราเลือกมาเลือกเล่นในสถานการณ์ที่เราได้เปรียบ หลีกเลี่ยงในสถานการณ์ที่เราเสียเปรียบ ซึ่ง BQ Esport ผมมองว่าเขาเป็นทีมที่จับจุดตรงนี้ได้นะครับผมเลือกสู้ได้ถูกเอ่อ location เออ timing และ location เขาเลือกถูกนะส่วนสเนกีนผมยังไม่ได้เห็นฝีมือนะครับผมก็ไม่รู้จะเป็นยังไง แต่เรื่องการ draft ฮีโร่ basic เนี่ยผมมองว่า draft ฮีโร่ได้ค่อนข้างโอเคอะ mobility ถามว่าสูงไหม สูงนะ ป่าของเขานะฮะ ได้คือมันสมดุลอะการเลือกฮีโร่ของเขาผมมองว่าสมดุลมากนะครับผมก็ค่อนข้างโอเคนะครับผมก็มาดูกันว่าจะสู้กันนะ ฝีมือเอ่อ skill play ของทั้งสองทีมจะเป็นยังไง
Welcome to Arena of Valor.
โอเคครับ เปิดเกมมาครับผมนะ ฮะในส่วนของทีม
Get ready. Minions will be deployed in five seconds.
บี คิว Esport ก็เอ่อเดินไวกว่า นะ
Prepare to engage.
ศูนย์ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่งวิ ผมก็ถือว่าไวกว่านะครับผมเออนะฮะเกม MOBA เราชี้เป็นชี้ตายกันแบบแค่แป๊บเดียวแต่ว่าลัมเบอร์ถือขึ้นมาเปิดกาว่าจะชิงเอ่อเอ่อสมรภูมิได้ก่อนแต่ไม่ที่ไหนได้เขาเข้ามาก่อนโดนต่อเริ่มไปฟรีแต่ลัมเบอร์ฮะต้นเกมชิงอยู่นะฮะแต่ซิปฮะเปิดโหมดเซียนะไปอมคีมาทำให้คีไหลช้าทำให้เลนกลางของโอ้ยอมอีกรอบผมนี่กำหมัดเลยฮะ อย่างนี้เวลก็ไม่ขึ้นเลยนะฮะในส่วนของ ส่วนของทีมสเนกกีนะฮะเจอป่วนไปอย่างนี้นะครับผมโอ้โหร้ายกาจนักนะนะครับผม
祭りはまだまだこれからよ。
ปันป่วนนะฮะ พี่คิดว่าเลนบนก็ปะทะกันไปฮะไม่มีอะไรฮะโอ้แต่ว่ายีน่าโดนแทงก้นไหมฮะไม่เป็นไรฮะยังทรงๆกันอยู่ฮะก็น่าจะกินกันยากอยู่นะสองตัวนั้นนะฮะถ้าไม่แบบแลกกันเลยนะ
祭りはまだまだこれから
นะครับผม ผมมองว่าการเสียเปรียบจะตกไปอยู่ที่โรมมิ่งหรือเปล่านะฮะการเงินของโรมมิ่งอาจจะเสียเปรียบแล้วโดนดูด creep อย่างนี้ ซ้ายออกมาได้ครับผมประสาทสัมผัสอย่างดีครับผม นะลัมเบอร์เดินมาเปิดแบบเตียวเซียนยังทรงความซ่าอารมณ์เหมือนเล่นแรดนะฮะ เออยังไงฮะ ไม่เข้ามาช่วยแท็กครับผม เลนกลาง ปล่อยเลนดอร์หรือว่าไงฮะ คิงเน็กจะออกจากป่าแล้วเราไม่ไม่โดนโหเสีย flicker เลยนะฮะ มือไวเกินไปหรือเปล่าฮะจังหวะนี้ปลอดภัยไว้ก่อนฮะ หรือว่าสะดุ้งยังไม่รู้นะแต่ผมมองว่ายังไม่นิ่งนะจริงๆเมื่อกี้รู้สึกว่าถ้าไปย้อน replay นะน่าจะพ้นระยะนะครับผม ใจเย็นนะครับผมสติสำคัญที่สุดนะ บุกโซนแล้วฮะ บี คิว Sport SnakeGreen ยังไง อย่างเงี้ยครับผมเอเลนดอร์ต้องเล่นอย่างเงี้ยต้องซ่าอย่างงี้แต่เน็ตหลุดนะฮะเอเลนดอร์กระโดดกลับไปไม่ได้ฮะ วันนี้เน็ตค่อนข้างแย่ขออภัยด้วยนะฮะ ลัมเบอร์กระแทกเข้าไปฮะลาวี่บอกจะเอาซิมเบอร์โอมแต่ว่าลัมเบอร์โดนแช่แข็ง ยังไงฮะยกไปว่าลัมเบอร์แช่แข็งนะไปแบบเสียแต่ว่าเพื่อนโอ้โหลัมเบอร์ไปโซนให้แต่เพื่อนตีมังกรแถมไม่ได้อีกโอ้โหโดนในส่วนของ บี คิว ลัดไปโอ้โหจังหวะนี้ฮะแลกกันไปหนึ่งต่อสองศพฮะแต่กลายเป็นตัวป่ากับ support ที่เสียขาดทุนฮะตีมังกรก่อนด้วยแล้วก็โดนลัดมังกรไปอีกนะฮะ กำหมัดเลยฮะช็อตนี้เป็นผมนะฮะ แต่ว่ายีน่ายังไล่ ลิกเตอร์อยู่ฮะยีน่าสี่ก่อนนะลำเพาะลิกเตอร์เข้าไปเติมกิมก่อนฮะ โดนไปก่อนนะโดน first blood จากเสีย first blood จากลัมเบอร์ไปก่อนนะฮะ การเงิน เลยขึ้นนำไปนะฮะได้ทั้งมังกรด้วยขึ้นนำไปเกือบหมื่นตอนนี้นะครับผมในส่วนของ บี คิว Sport ครับผมแต่ว่าเลนบนยังไง ลิกเตอร์ซ่าเกินไปหรือเปล่าโชว์ขิงฮะยังโชว์ขิวเวลสี่แล้วยีน่าหิวบอกล่อซื้อครับจังหวะนี้ โอ้โหกำหมัดเลยฮะ ล่อซื้อครับน้องๆแต่ว่าโอ้โหลาวิวมา stun ไว้ให้ยีน่าจะโฉกป่าออกได้หรือเปล่าออกได้ครับผมลาวิวยิงแม่นนะจังหวะนี้แคปความหล่อนะครับผมคุณซิบเบอร์ครับผมซิบเบอร์แต่ว่าคิงเนี่ยครับคันเคี้ยวครับไม่ได้ขย้ำฮะ คือล่อซื้อดีแล้วนะลิกเตอร์ล่อซื้อดีมากครับผมคิงเนี่ยก็เติมดีมากฮะแต่คนนี้ครับผมมาจากไหนฮะยิงไปปิดครับผมสวยงามครับผม ว่าคือการเล็งไรคิวจากระยะไกลแล้วแม่นได้ขนาดนั้นคือผมมองว่าโอเคเลยนะ ทำให้เพื่อนไม่เสียคิวไปครับผมทำได้ดีครับผม หรือหรือว่าเล็งจะฆ่าลิกเตอร์หรือเปล่าไม่รู้นะเมื่อกี้เออนะ แต่ก็ถือว่าใช้ได้นะครับผม นะครับผม ยังไงครับ แยกย้ายกันไปครับใหม่แล้วฟาร์มป่าเสร็จทิ้งเนี่ยทิ้งป่าไปตัวหนึ่งนะเพื่อจะเดินเกมไวฮะ เข้าไฟแล้วครับผม ลัมเบอร์ยกคาเฟนี่คาเฟนี่ล่อเท้าแต่ว่าลัมเบอร์กดมาออฟไว้แต่ไม่ล่อทิ้งกระโดดเข้าไปวงหลังฮะทำให้ในส่วนของเมนไม่กล้าเติมมากฮะ ก็เลยเสียกันไปครับผมอย่างที่บอก mobility สูงกว่าหน่อยนะฮะ ก็ไม่สูงกว่ามากนะแต่ผมมองว่าเขามาเติมซึ่งอย่างที่บอกไปป่าเขาเลือกจะทิ้ง creep ทำให้มา gank ได้ไวกว่าแต่ป่าของเอ่อ เอ่อสเนกีนไม่ได้ทิ้ง creep เก็บ creep ทุกตัวก็อาจจะเติมมาเติมช้ากว่าแต่ว่าอ้าวจังหวะนี้เตลเซียนแชร์ได้แชร์ไปอย่างวันหนึ่งยังไงมาโอฟอสรีบไปนะครับผม ไม่เป็นไรฮะยังรอดอยู่ไม่หิวครับผม ลาจบทุกงานวันนี้ไม่ได้เล่นลาโชว์เตลเซียนไปครับผม ยังขิงอยู่นะผมมองว่า เนี่ยที่กันมาเลนบนแต่ว่ายีน่ากลับไปเดิมเล่นบ้านฮะ โดนไปสองเมื่อกี้นะ skill โดนขึ้นนำไปอีกนะครับผม จังหวะยังคมอยู่นะฮะ BQ Esport นะฮะ เมื่อกี้เนี่ยเบงงงซากุระฮะคาฟินี่ ตัวเดิม ยังไงฮะ สวนออกไปโดนไหมฮะ ไม่โดนฮะลิกเตอร์บอกเห็นก่อนฮะ ไงฮะเลนล่างจะมีประเด็นอีกไหมลันเบอร์โซมให้เห็นเข้ามาเยอะกว่ากระโดดออกไปครับผม จิกแนกซุ่มฮะยังไม่มีอะไรฮะตอนนี้เรนดอร์ก็ซุ่มเหมือนกันนะลิกเตอร์เหมือนรู้ฮะรู้ฮะรู้ฮะยีน่าเปิดแล้วฮะเอรันดอร์ใส่แต่ว่าเอรันดอร์บอกแค่ตอดเพื่อนแค่ตอดกลางมันมาแล้วเพื่อนกลางมาแล้วเพื่อนยีน่ากลายเป็นเหยื่ออารมณ์อย่าไอ้บอสบอกอย่าทิ้งกันอย่างนั้นสินะฮะล่วงไปฮะเรียบร้อยฮะลัมเบอร์ยกได้สามแต่ไม่มีผลอะไร skill ต่อไม่มีเบงกงซากุระไล่ออกไปครับ จริงๆมันมันถามว่าแรงไหมมันก็ไม่ได้แรงมากครับแต่ถ้าเกิดโดนนานๆมันก็จุกได้นะครับผมแล้วก็เป็นการโซนที่ดีด้วยสำหรับ skill ของเอ่อ เนี่ยครับผม ulti ของเอ่อคาเฟนี่นะครับผม ลัมเบอร์ขึ้นมาจังหวะนี้สวนบอกเพื่อนจะเอาขอบวกครับผมยังไงไม่ได้ครับโดนขวางไว้ต้องกระโดดกลับไปเหมือนว่าจะเอาฝืนเอามังกรไปหรือเปล่าฮะจังหวะนี้ เขารู้ไหมเอ่ยรู้แล้วครับผมคิงแนกบินมาแล้วต้องถอยครับ ลาวิวลาวิวโดนลงไหมโอ้แรดไปวันนี้ถ่วงโอ้สวยมากครับผม โอ้เข้าทำกันได้ดีนะแต่ลาเบอร์จะเก็บคืนไม่ได้ไหมจังหวะนี้เก็บคืนไม่ได้แถมโดนสวนเหลือเอราดอร์ตัวเดียวยังไงฮะขาครับผม ว้าว เอรันดอร์ก็ไม่รอดครับผมล่วงไปฮะตายกับเพื่อน ผมมองว่าการสื่อสารกันยังไม่ดีนะครับผมนะฮะ ยังเข้าไม่สุดการที่เข้าไม่สุดบางทีแบบเพื่อนเพื่อนเพื่อนเข้าไปโดนแต่ว่าเตลเซียนจังหวะมาเตนี้ไม่มีอะไรแถมโดนแช่แข็งอีกครับผม เขินกันไปนะฮะทรงเซียนกว่ามากครับผมในส่วนของ BQ Esport ตอนนี้กินต้องสติไว้นะครับผมยิ่งเจอเกมเสียเปรียบแล้วต้องยิ่งกล้าเล่นนะนะครับผมใจเย็นๆนะทิกเตอร์โซนสูงครับจังหวะนี้ล้วงเข้ามาก่อนแล้วฮะ ฆ่าได้หรือไม่ได้ไม่รู้แต่ตอนนี้หูไล่สูงมากครับผมลาวิวสวนเอรันดอร์มาลัมเบอร์ไล่โอ้โหยังเหลือกัน จริงๆอ่ะเขาไม่ได้มองถึงการฆ่านะแต่ว่า
Red team tower has been destroyed.
ผมมองว่า ผมมองว่า เป็นการเข้าไปโซนเป็นการเข้าไปโซนให้เพื่อนนะฮะ ผมมองว่าเป็นการเข้าไปโซนให้เพื่อนได้ดีมากนะฮะ สำหรับ ในส่วนของเอ่อลิกเตอร์เมื่อกี้เข้าไปโซนให้เพื่อนเอาบ้านนะครับผมถึงตัวเองตายผมก็มองว่ายังได้กำไรแต่แถมเกือบได้ kill อีกถ้าเกิดเพื่อนไม่มาเติมเมื่อกี้ลิกเตอร์อาจได้ kill แต่ว่าบวกกันแล้วครับรายการเจ้านี้ลัมเบอร์โดนลุมตบ พยายามเปิด ulti ไปช่วยในส่วนของคิกซี่ครับผมแต่ยังสู้ไม่ไหวยีน่ากระโดดเข้ามาแต่เอเลนดอร์เผลอเข้าไปโดนแช่แข็งจังหวะนี้กดมาเอาฟอนมายังรอดเราชีวิตอยู่แต่ว่าคาเฟนี่ยิงปิดไปจังหวะสุดท้าย double kill ไปในส่วนของคาเฟนี่ครับผม สวยงามตามท้องเรื่องครับ
Team tower has been destroyed.
เสียนมาครับผมโหดขิงจัดฮะ ผมมองว่า BQ Esport อ่าจะเป็นทีมที่แข่งบ่อยค่อนข้างบ่อยดูจากทรงการเล่นนะครับผมนะ ก็เล่นกันได้ดีนะฮะแล้วก็ตามมาตรฐานมือหวาก็เก่งนะครับผมแต่ก็นั่นแหละครับผมเก่งจริงนะแต่ยังไม่เคยเจอผม ล้อเล่นแล้วผมผมเจอผมก็อาจจะสู้ไม่ไหว เพราะว่าเขาเล่นเป็นระบบทีมแล้วคอกันดีมากเลยนะครับผม ขิงอ่ะเออเป็นมวยเลยดูก็รู้ชั้นเชิงให้ผมประเมินจากความสามารถน่าจะคอนร้อยดาวขึ้นนะครับผม นะฮะ มีเหมือนเดิมครับเบ็ดแต่ยังไม่ใช่ช่วยสำคัญฮะ นะฮะเช็ค item กันนะครับผมการเงินนำสุดในส่วนของคิงเน็กฉีกไป หกพัน นะผมเอเลนดอร์ตามมาที่ สี่พัน นะฮะ แต่ว่าคาเฟนี่การเงินเป็นรองอยู่นะตอนนี้ เป็นรองของเกมนะคาเฟนี่ก็ยิ่งของไว้ก็ยิ่งอันตรายนะฮะ ยังไงครับจังหวะนี้ ติดกันมาจะมีเรื่องหรือเปล่าผมขอแบบขอฝากฝากแป๊บนึงนะฮะหน้าจอแป๊บนึง บวกกันหรือเปล่าจังหวะนี้ ลัมเบอร์กระแทกเข้าไปเอเลนดอร์ได้แดงมาอยู่ยังไม่เสีย
Dragon has been summoned.
โอเคครับผมผมมาแล้ว ไม่มีเรื่องกันนะฮะ ยีน่าต้องต้องเป็นตัวเปิดให้เพื่อนแล้วก็ลัมเบอร์ตามไปซับให้ทันนะผมมองว่านะ นะครับผมถ้าลัมเบอร์เข้าไปก่อนเนี่ยผมมองว่าไม่ work การที่ลัมเบอร์สไลด์ไปมันได้เกาะนึกออกไหมถ้าอยู่มันไปก่อนเนี้ยแล้วมันโดนก่อนเนี้ยมันมองว่าไม่ work ผมเป็นคนหนึ่งที่เล่นลัมเบอร์ถ้า fight จริงๆผม จะไม่เปิดแต่ถ้าเกิดคู่ต่อสู้น้อยกว่าผมจะเปิดแต่ยกสวยครับจังหวะนี้แต่ตัวที่โดนอย่าลืมว่าเป็นซิปเขากิ้งออกไปได้ เองงงเขาสลับมาแยก fight ครับผม คิงเน็กติดเครื่องบินขึ้นมาจะได้เก็บคนช้าหรือเปล่าเอลดอร์มิเอลดอร์ยังมีประสาทพันไว้อยู่โดนออกมาได้แต่โอ้โหเต็มเสียนคาเฟนี่โอ้นี่แค่นี้หรือเปล่ากระโดดมาทิ่มจังหวะนี้โดนมา
Legendary!
โหดเกินแหละครับน้องๆคือแบบ ให้เดินต่อไป ก็ไปไม่ถึง
A red team tower has been destroyed.
อ่ะโดนแช่แข็งลอยอย่างนั้นอ่ะคือแบบนึกออกไหมกลับกลับก็ไม่พ้นอ่ะถ้ากูจะโยกหรอกกูต้องถอยหลังแต่กูก็โดนพวกนั้นอ่ะ แต่จังหวะนี้ค้างยังไงฮะ ผมดูกันอยู่ฮะ เข้ามาที่แนกโอ้ตอนนี้กล้าเล่นแล้วในส่วนของ
Red team tower has been destroyed.
บี คิว Sport ฮะด้วยการ item ที่เงินฉีกไปเกือบห้าหมื่นฮะไอ้ห้าพัน โหโชว์ขิงไปเลยฮะ กระโดดเข้าบ่อแล้วจบเกมฮะ โหด
Legendary!
เหมือนเดิมครับ บี คิว Sport ก็นะโหนะคิงแหนกนี่บินวนเลยนะฮะผม ท่าเต้นสวยมากก็ เสียใจด้วยสำหรับเอ่อเอ่อสเนกีนไม่เป็นไรนะครับผมเกมมันมีแพ้มีชนะนะผมทำได้ดีแล้วอย่าไปว่าเพื่อนบางทีอาจจะไม่ขอเพื่อนเราเราไปปรับปรุงค่อยๆใจเย็นๆคุยกันแล้วก็เราพลาดจุดไหนเฮ้ยมึงไม่ได้คอบอกกูหรือเปล่าถ้าสำหรับผมผมมองว่าเป็นการคอนะผมมองว่าเอเลนดอร์เนี่ยหัวไวสุดแต่ว่าบางทีเนี่ยเข้าไปแล้วเพื่อนเข้าไปแล้วแล้วเอเลนดอร์ถอยอาจจะไม่ได้บอกเพื่อนแล้วเพื่อนไม่รู้นะฮะจังหวะนี้ก็ควรคุยกันสื่อสารใจเย็นๆนะครับผมคุยกันดีๆก็ไว้ปรับปรุงในครั้งหน้าก็ขอบคุณมากสำหรับมาร่วมรายการเรานะครับผมยินดีด้วยแล้วก็ยินดีด้วยสำหรับ บี คิว Sport เข้ารอบต่อไปสำหรับวันนี้หากใครชอบใจนะครับผมรายการ rov Creator นะฮะฝากกดไลค์กดติดตาม ช่องของเรานะฮะ George Studio นะครับผมไว้ด้วย แล้วก็จะนำเสนอรายการดีๆนี้ผลักดันวงการอีสปอร์ตไปในทิศทางที่ advance กว่ารายการไหนๆแล้วกันจะพยายามปรับปรุงไปเรื่อยๆหากชอบใจยังไงก็อย่าลืมพวกเราสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ bye